สวัสดีทุกคน ด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' วี เอส กับ Sonic คริสต์มาสนั่นเอง โอ้โห ไม่รู้มันจะเป็นยังไง มารับชมกัน อืม ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ แค่ เป็นเพลงใหม่เฉยๆเราเข้ามาที่ทีวี อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะ ไม่โหดอ่ะ แต่มันโหดอยู่นะโหดตอนที่มันมารัวๆเลย มา ไม่ต้องกลัวหลุดนะ ไม่หลุดไม่หลุดรับประกัน เฮ้ย สวยอะ Sonic Remaster ด้วย ดูสิ มีท่าใหม่ ดูดิโซนิกตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย สีฟ้า ไม่ใช่เป็นตอนนะไอ้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยเสียงโคตรดังเลย เฮ้ยมันมากตัวนี้มันมาก โอ้โหโคตรโคตรโหด เฮ้ย เจ๋งอ่ะลอดเอ็กมาลองด้วย เอาโซนิกไม่ร้องอ่ะ เอารู้ไหมมันร้องพร้อมกันนี่ไง เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ เพราะตอนนั้นผมเล่นไม่หมด แกผมเล่นได้แค่ไอ้ไอ้ช่วง ไอ้ช่วง ตอนแรกเองแล้วก็ตัดละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจำได้ตรงนี้ คะแนนขนาดนั้นมันมันมันแค่หมื่นแต่ผมเล่นผ่านนะแต่ผมจำไม่ได้ละ ผมไม่รู้ว่ามัน เฮ้ย มาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่เพลงนี้ทุกคนมีฉากเป็นเพลงด้วย ไม่เป็นเสียงเพลงที่กันนะ เฮ้ย มีหัวเราะด้วย โอ้ยจะตายละ เฮ้ยเฮ้ย ไปไป โอ้ย ยากมากอ่ะ ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
Three, two, one, go!
ไอ้นี่นะเสียงไม้กวาด พอที่คุณเล่นได้นะอันนี้เวอร์ชันมือถือ ผมว่า ตอนนี้น่าจะผ่านได้ ฝากกดไลค์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับผมเลย เขา remaster โซนิกได้ดีมากเลยนะ เขา remaster โซนิกแบบดีดี อืม อืม ลูกศรยาวมาเยอะมาก ผมชอบฉากที่เขาเปลี่ยนเพลงนะ เราจะได้ว่าคนมันไม่ร้อง มาแล้วฉากนี้ ฉากนี้เป็นเพลง เพลงของหลอดเอ็ก เสียงชัดอยู่นะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนคนนี้ด้วยนะ ก็จะดีก็ได้ เนี่ย จะตาย จะตาย ไม่กล้ากดแบบนี้ไม่กล้ากดแบบนี้ มาเลย ไม่ชอบตรงนี้นะ มันมันมีตัวหัวเราะด้วยนะเมื่อกี้ผมเล่นทันอยู่ นี่ไงตัวหัวเราะ ตรงนี้ใช่ไหมที่ตาย นั่นไงว่าอะไรตรงนั้นที่ตาย มันยากจริงอ่ะทุกคนเซเลเบลเนี่ย
Three, two, one, go!
ไอคิวสมองเริ่มลดลงแล้ว หลังจากที่เล่นไปในปัจจินเยอะมา เรียกเขาบอกห้าม คิดว่าผมห้าม ห้ามกดมั่วนะ ไม่งั้นมันก็จะตาย ใครได้ยินเสียงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยยังไม่จบ เฮ้ยแหลกแหลก เซิร์ฟไอคอนนะ เกมนี้ไม่มีใน Play Store เกมนี้มีใน YouTube กด เอ พี เค นะ ไม่ใช่กด Data เออจะตาย เมื่อกี้มันแหลกอ่ะ เกมนี้สองดาวช่วยอยู่ มาเลย เอามาเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยยากมากเลยไอ้ตัวนี้ เฮ้ยมาแล้วไอ้ตัวนี้โอเคตอนนี้คืออะไร โอ้ยไม่ผ่าน โอเคจบ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม กดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วคลิปนี้ไปละบาย